สวัสดีค่ะ พบกับช่องตามตามาถักนะคะ วันนี้จะสอนถักทับหลังพวงมาลัยค่ะ ตอนนี้เราจะถักตัวเป็นตัวดอกก่อนนะคะ เราจะถักเหมือนพวงมาลัยดอกมะลิในคลิปก่อนๆเลยนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วย5โซ่ค่ะ 5โซ่ คือจะขึ้นต้น5โซ่พันสองครั้งเหมือนเดิม5โซ่พันสองครั้ง ควัก3ครั้ง ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนคลิปก่อนๆนี้เลย ดึง2ค่ะ ควัก2โซ่แล้วก็ทำปลายกลีบค่ะ ควัก4ค่ะ 1,200ควัก3ค่ะ โซ่5โซ่5เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เราจะทำ5กลีบค่ะ ทำ5กลีบนะคะ 1,200ควัก3ควักเลยค่ะ
ควักค่ะ
1,200ควัก3เหมือนเดิม5โซ่ค่ะ เราจะถักตัวนี้ทั้งหมด5กลีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆตามไม่ทันนะคะ หรือว่าถักไวไปสามารถกดตรงตั้งค่านะคะ เพื่อให้วิดีโอเล่นช้าลงได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกช้าเลเวลไหนอะค่ะ เลือกได้ค่ะ เพราะบางครั้งเรากะไม่ถูกเหมือนกัน เวลาเราถัก พอมาดูคลิปอีกที มันก็จะเร็วไปจริงๆอะค่ะ สามารถปรับได้ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ กับคลิปก่อนๆ เราก็จะถักเหมือนกันเลย แต่เราจะทำเป็น2ชั้นนะคะ ถัก2ชั้น ถัก2ชั้นค่ะตัวเนี้ย อุปกรณ์ทุกอย่างก็เหมือนเดิม เครื่องหนีบ ปืนกาวร้อนค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กลีบที่5แล้วนะคะ กลีบที่5แล้ว ซีแล้วก็ควักค่ะ 1,200ควัก3โซ่5ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาถักดอกซ้อนกันนะคะ ถักดอกซ้อนเราก็เริ่มที่โซ่1ค่ะ โซ่1แล้วเราก็จะไปซีตรงกลางดอกที่1นะคะ เราจะไปซีตรงกลางดอกที่1โซ่1ซีตรงกลางดอกค่ะ เพื่อทำสะพานค่ะ ซีนะคะ ซีแล้วก็ถักไปอีก2โซ่ค่ะ แล้วก็จะไปซีในดอกถัดไป ซีที่กลางดอกถัดไปนะคะ ควักผ่านเลยค่ะ ควักผ่านได้เลย ถัก2โซ่เหมือนเดิม ตัวนี้เราจะถักทั้งหมด5กลีบค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แต่ดอกเราจะสับหว่างอะค่ะ กับชั้นแรก เราก็จะมานับอีกครั้งหนึ่งให้ได้5แถวอะค่ะ 5กลีบ นับจำนวนที่เราถักให้ได้5กลีบ นับสะพานให้ได้5กลีบนะคะ เราก็จะซีตรงกลาง เราก็จะไป อันนี้คือสะพานสุดท้ายเราจะไปซีกับ กลีบแรกที่เราถัก1โซ่ไว้อะค่ะ ซีเลย แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ซีกับโซ่แรก ซีกับโซ่แรกแล้วนะคะ เราก็จะถัก5โซ่ค่ะ 5โซ่เหมือนเดิม เพื่อทำกลีบชั้นที่2ค่ะ เราจะถัก5โซ่ แต่จะเป็น 1,300 รอบนะคะ ปลด4มันก็จะเป็นชั้นดอกที่ใหญ่ขึ้นค่ะ จะเป็นดอกชั้นบน เป็นชั้นที่ใหญ่ขึ้น เราก็จะทำปลายแหลมเหมือนเดิมนะคะ 1,300 ปลด 1,300 ปลด4ค่ะ แล้วก็5โซ่เพื่อซีกับโคน และเราก็จะไปซีในหลักถัดไปเพื่อทำกลีบที่2นะคะ 5โซ่เหมือนเดิมค่ะ 1,300 ปลด2ค่ะ 5โซ่ 1,300 ปลด2 ขอโทษค่ะ 1,300 ปลด4 ขอโทษนะคะ 1,300 ปลด4ค่ะ จะลืมตลอดเลย เพราะว่าเราจะชินกับดอกเล็กอะค่ะ 1,300 ปลด4ค่ะ แล้วก็เป็น5โซ่ ซีกับโคน แล้วเราก็จะไปซีกับ ช่องถัดไปเพื่อถักดอกที่3ค่ะ ซีกับช่องถัดไปเลย ก็เป็น5โซ่ 1,300 ปลด4ค่ะ แล้วก็ทำปลายแหลมเหมือนเดิม 1,300 ปลด4เราจะได้5กลีบนะคะ ตัวนี้เราจะถัก5กลีบ และเราก็จะมา ถักตัวกลีบเลี้ยงอีก ชิ้นหนึ่งนะคะ กลีบเลี้ยง จะเป็นกลีบใหญ่นิดนึง จะต่างจากกลีบเลี้ยงของดอกอุบะ 1,300 ปลด4ค่ะ 5โซ่ ซีที่โคน ตอนนี้ กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ กลีบสุดท้าย 5 โซ่ค่ะ 1,300 ปลด4 2โซ่ทำปลายกลีบค่ะ 1,300 ปลด4 5โซ่ค่ะ โทษทีค่ะ บางทีถักเร็วเกินไป เส้นไหมเขาก็จะแตก 5โซ่ซีค่ะ แล้วเราก็จะไปซีกับดอกแรกนะคะ เพื่อจบชิ้นงาน เราก็จะซีเลยค่ะ ซีแล้วตัดไหมได้เลย ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เพื่อความแน่นเราก็จะมามัดแล้วก็เก็บ ปลายไหมค่ะ ซีก่อนนะคะ เก็บด้วยซีก่อนแล้วก็มัดก็ได้ หรือว่าเราจะซีแบบ ให้แน่นแล้วก็น้องเขาจะไม่หลุดแล้วเราก็ตัด ไหมได้เลยค่ะ จะได้ลักษณะในนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นดอกเล็กกว่าค่ะ แล้วก็จะถ้าดอกข้างบนก็จะเป็นดอกที่ใหญ่กว่านะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถักตัว กลีบเลี้ยงที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตอนนี้เราจะพันไหมเป็นวงกลม พันไหมเป็นวงกลม ถัก F นะคะ ตอนนี้เราจะถัก9หลัก 3โซ่ แล้วก็ถัก 9F ค่ะ นับโซ่ด้วยรวมเป็น 1หลักนะคะ 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 ค่ะ 9 เสร็จแล้วเราก็จะมารูด แต่เราจะเผื่อรูไว้ร้อยนิดนึงนะคะ เราจะเผื่อรูไว้นิดนึง แล้วเราก็จะมาซีกับโซ่ของแถวก็เราจะถักเพิ่มเป็นอีก
แถวที่ 1 นะคะ
11 โซ่ค่ะ เพื่อจะทำปลายเป็นปลายกลีบเลี้ยงแล้วนะคะ ถัก 11 โซ่ค่ะ 11 โซ่เราก็จะซีในหลักที่ 2 นะคะ ซีไป 3 หลักค่ะ เพื่อจะทำปลายแหลม C 3 X 1 T 1 F 1 นะคะ แล้วก็จะเป็น T 1,200 รอบ ถักไป 2 หลักค่ะ ถัก 2 หลักนะคะ แล้วก็จะเป็น F 1 F ค่ะ 1 F T แล้วก็ X ค่ะ T แล้วก็จะเป็น X ค่ะ 1 X ตอนนี้เราก็จะเว้น 1 ช่องนะคะ แล้วก็เราก็จะไปถักกลีบถัดไป เราจะถักแบบเว้น 1 โซ่ค่ะ 1 ห่วง อ๋อ เรียก 1 ห่วงนะคะ โทษทีนะคะ วันนี้ พูดผิดผิดถูกถูก คลิปหลังจากนี้กลีบถัดๆไปก็จะชัดนะคะ พอดีมันโฟกัส เลยจุดโฟกัสไปนิดนึงก็เลยจะดูไม่ชัดนะคะ กลีบถัดๆไปจะชัดขึ้นค่ะ 3C ชัดแล้วนะคะ 1x 1T 1F และ F 1,200 1,200 ควัก 3 ทำ 2 หลักค่ะ 1,200 ควัก 3อะค่ะ ถัก 2 หลัก แล้วก็จะเป็น F F T X ค่ะ แล้วก็จะเว้น 1 หลักเพื่อจะไปถักกลีบถัดไปค่ะ 11 โซ่ค่ะ 3C 1X 3C 1X นะคะ 1X 1T 1F F 1,200 ครั้ง ควัก 3 ครั้ง ทำ 2 หลักค่ะ แล้วก็จะเป็น F 1 T 1 X 1 เราจะเว้น1หลักเพื่อไปทำกลีบถัดไปกลีบที่4ค่ะ ถ้าเราถักเกินหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจะไม่รื้อแล้วนะคะ คือเราสามารถข้ามไปอีก1หลักเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ถัก11โซ่ต่อไปค่ะ C 3 C ค่ะ C ถัดไป 3 C 3 C 1 X 1 T 1 F ค่ะ F 1,200 1,200ครั้ง ควัก3ครั้ง ถัก2หลักค่ะ F T ค่ะ F T แล้วก็ X ค่ะ แล้วก็ถัดไป1หลัก 1ช่อง แล้วก็ทำกลีบที่5ได้เลยค่ะ ครบ11โซ่นะคะ ครบ11โซ่ เราก็จะมา C 3 C 3 C 1 X 1 T 1 F F 1,200 F พันหัวเข็ม2ครั้ง ควัก3ครั้ง ถัก2หลักค่ะ ทำ2หลักแล้วจะเป็น F 1 F T T แล้ว T แล้วก็ X ค่ะ T แล้วจะเป็น X ต่อนะคะ แล้วก็จะไป C กับโคลนของกลีบแรกนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บชิ้นงานค่ะให้เรียบร้อย C แล้วตัดใหม่ได้เลยค่ะ เราก็จะมา C เก็บปลายไหมอีกทีนึง ควักไปเลยค่ะ เพื่อเก็บปลายไหม แล้วเราก็จะมารีดกันนะคะ รีดกลีบ ตอนนี้รีดแล้วเราก็จะจัดทรงบิดปลายให้แหลม ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เราจะจัดทรงก่อนรีดหรือว่ารีดไปจัดไปก็ได้ ตัวนี้น้องก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ หนีบไปแล้วก็บีบ ปลายกลีบดัดปลายกลีบไปเรื่อยๆค่ะนะลักษณะประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาตัดเศษด้ายออกได้เลยค่ะ ตัดเศษด้ายออกได้เลย แล้วก็จะมารีด ตัวกลีบอีกทีนึงนะคะ ตัวกลีบนี้เราก็จะรีดอีกทีนึง ไฟของตัวหนีบตัวนี้ก็จะกำลังดีค่ะ ไม่แรงเกินไป ไม่อ่อนเกินไป รีดได้เลยค่ะ แล้วก็จะมาจัดกลีบให้น้องอีกนิดนึง ถ้าเรายังคิดว่า ยังไม่เข้าที่เราก็ รีดและจัดกลีบใหม่ได้นะคะ เราก็จะรีดแล้วก็ตกแต่งไปเรื่อยๆ คลิปต่อไปเราจะมาถักอะไรดี เดี๋ยวเรา คอยติดตามอีกทีนึงนะคะ เราลองมาดูกันนะว่าคลิปต่อไปจะ ถักอะไรดี สำหรับดอกมะลิก็น่าจะหมดแล้วค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าดอกมะลิ หรือว่าพวงมาลัยเซตของพวงมาลัยก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบ ให้ดูเลย เราจะใช้ ตัวนี้เป็นพวงอุบะ เราจะมาประกอบอุบะตัวนี้ให้ดูนะคะ ประกอบกันเลย เราก็จะพันปลายไหมให้เป็น ปมค่ะ เพื่อที่ปลายอุบะเราจะได้ไม่หลุดนะคะ ก็จะแทงเข้าไปได้ที่ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นคลิปแรกที่เราดูกันอะก็คือจะอัด กาวมากาวร้อนมาแน่นมาก ถ้าเราดึงไม่ได้เราใช้ครีม ช่วยได้เลยนะคะ ครีมหนีบ ดึงได้เลยค่ะ มันก็จะช่วยได้เยอะเลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ดอกรักนะคะ เป็นดอกรัก เราก็จะเป็นถ้าดอกรัก ตามพวงมาลัยดอกไม้จริงๆก็คือจะเป็น 3 เป็น 5 เราจะไม่มีดอกรักที่เป็นคู่นะคะ เราจะไม่ประกอบ พวงอุบะที่เป็นคู่ เราจะเป็นเลขคี่อย่างเช่นตัวขาอุบะเราก็จะเป็น 3 5 7 9 เราจะไม่มี 2 4 6 อย่างนี้นะคะ จะไม่มีเป็นคู่นะคะ แต่สำหรับใครถนัดแบบไหนก็ได้ แต่เราถนัดแบบนี้นะ แล้วเราก็จะมาเย็บล็อกดอกรักเพื่อที่จะไม่ให้น้องเขาบิดไปบิดมา เพื่อให้กลีบเขาตรงกันนะคะ ให้กลีบเขาตรงกัน แล้วเราค่อยมาจัดความสวยงามจัดระเบียบของกลีบน้องอีกทีนึงนะ นะคะ จะได้ประมาณนี้ ค่อยๆจัดอีกทีนึง หรือเราจะใช้ตัวหนีบมาหนีบเพื่อ จัดระเบียบน้องเขาอีกทีนึงก็ได้นะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ได้1ขา เราจะใช้ตัวหนีบเพื่อหนีบอีกทีนึงก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เราจะทำ ขาที่3จะเรียกเป็นขาเนาะ เรียกง่ายดี ทำน้องอุบะขาที่3ก็แทงเข้าไปเลย พันปลายไหมให้เป็นปมใหญ่นิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อกันน้องเขาหลุด น้องเขาจะแน่นนิดนึง เพราะว่ายิงกาวไว้แน่นมาก ใช้ครีมช่วยได้เลยค่ะ ทำเลย ดอกรักร้อยไปเลยนะคะ ร้อยดอกที่1แล้วเราก็ล็อกค่ะ เพื่อไม่ให้น้องเขาหมุนไปหมุนมา จะได้ดอกที่2แล้วเราก็จะล็อกค่ะ ล็อกเหมือนเดิม ล็อกเหมือนเดิมนะคะ ล็อกเลยค่ะ แล้วก็มาจัดระเบียบอีกทีนึง แล้วเราก็จะทั้ง3อันมามัดรวมกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะประกอบได้ง่ายขึ้น อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เราเลยใช้แค่3ขาค่ะ เราจะถักอุบะแค่3ขา เราก็จะเย็บ ตัวทับหลัง น่าจะเรียกว่าทับหลังนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ทับหลัง ดอกทับหลัง แล้วก็กลีบเลี้ยงใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่กลีบเลี้ยงเข้าไปเลย จริงก็ต้องเอาปืนกาวอะค่ะ อัดกาวเข้าไปอีกนิดนึง เพื่อกลีบเลี้ยงเขาจะได้ไม่หมุนเนาะ อัดปืนกาวเข้าไปอีกก็ได้ค่ะ อันนี้เราไม่ได้อัดปืนกาวเข้าไป แล้วก็มัดผูกได้เลย ผูกให้แน่นได้เลยนะคะ ผูกให้แน่นได้ มัดสัก2รอบ3รอบแล้วแต่ที่เราคิดว่าแน่นนะคะ จะได้ประมาณนี้เนาะ ผูกอีกสักทีนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ติดตามรับชม ช่องตามตามาถักกันนะคะ บางคลิปอาจจะหลุดไปบ้างหรือว่ามองไม่เห็นบ้างต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะใช้โทรศัพท์ ถ่ายค่ะ บางทีอัดไปแล้วเครื่องก็ดับเพราะว่าความจำเต็ม ก็ต้องถ่ายโอนข้อมูลใหม่แล้วก็อัปโหลดใหม่ อาจจะติดขัดนิดนึงก็เลย ดูไม่ทั่วถึงอะค่ะว่ามุมไหนใช้ได้ มุมไหนใช้ไม่ได้อะค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เข้าใจตรงไหนทักถามได้เลยค่ะ คอมเมนต์ถามใต้โพสต์ได้เลยค่ะ คอมเมนต์ถามใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ค่อนข้างที่จะเก่าและความจำก็เต็มมากๆ เราก็จะมาผูกเพื่อความแน่นอีกรอบนึงเนาะ ผูกกันแน่นๆไปเลย บางที จับไปจับมาได้เขาอาจจะมีขยับหรือหลวมบ้างอะไรเงี้ย เพื่อความชัวร์เราก็ผูกให้แน่นไปเลยค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามช่องตามตามาถักนะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและ รับฟังข้อเสนอแนะหรือว่าคำอธิบายที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ